สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบัตทุกุตกูลสมองสบอรเด้อที่เข้ามารับส้มส่องซาบุไลสวัสดีเอฟซีว่าฟังไทยฟังเรารือว่าอยู่ต่างประเทศจินนี่ตอนหับกับสูดส่องซาบุไลพี่น้องเมื่อนี้ยก็อยู่กับหน้องอํากับพอเจอพอเจอไปข้างนอกพี่น้องอัปเดตอาการแ่าเม่พี่น้องเอา คายขึ้นกัวเก่าเน่แต่ว่านั่งบ่ได้ยังวินอยู่เพื่นว่าเพื่นว่ากระเพาะลำไส้อักเสบเพื่นว่ะในเป็นเหตุไหนอยากอยากหากอยากวินเพื่นว่าเกี่ยวกับเส้นประสาทแน่เพื่นคิดไลยพี่น้องบ่มีเงินใส่เพื่นว่าจากอะไรอยากไปหากิซี่จากอะไรอยากไปโลกกะหลับจ้าเพื่อนวะ นีก็ยังว่าขีดนำงัวงัวโซพี่น้องเอ้ยงัวผิ่นนะเป็นกับเป็นยันงัวเนี่ยไปจิไปใหญ่งัวจิไปใหญ่งัวแหละงัวออกไปน่ะมันหมิ่งไปเลยมาซะมันเหมิดไปเลยมันมุนไปเลยแล้วก็มุนหลวงขวางหลวงขวางขึ้นมาระบาดนี่เธออยาก บอกขออนื้อใหญ่ทั้งอยากขี่อยากหักพี่น้องเลยเป็นไปเบิดเลยพัฒเกิดมาซาบุไรกับบ่เคยอันบ่เคยเห็นทำเนี่ยเป็นหนักขนาดนี้พี่น้องไม่แต่เป็นปกติเืว่านักสุดๆแต่พี่น้องเนี่ยขอขอบอกขอบใจเลยเอฟซีทุกท่านปาลูงทีหนาหักทุกทุกคน ที่ส่งกำลังใจมาให้ยแถวแม่ที่เป็นห่วงเป็นใยขอขอหมกขอบใจจะพ่อได้ก็อยากให้เพลินเศร้าไว้ไว้ภายในมื่ออื่นอย่างใดพี่น้องอยากให้เพลินเมื่อหาลูกหาหลานอยู่เพื่อนอยู่ซานเมื่อในการน้องออมเพลินมานอนเป็นหมู่เข้าในนอนโรงพยาบาลพี่น้องนั่นสีเขียวมาป้าเด็กพี่น้อง อันตั้งแต่เมว่านี่บริเคียวหมากเบิ้งพี่น้องเออขีดเบิ้งน้องอามจิตแต่งข้าหมากให้เถ่าแม่เถอะอ่ะ น้องอ้ําเพิ่นกําลังแต่งคํามากให้ป้าเพิ่นไปใส่มาใส่กับน้องอ้ําได้เห็นหน้าพ่อบ่พ่อบ่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าไผเป็นหยังเป็นไขเป็นหนาวบ่หรือว่าเป็นหันเป็นนี่น้องอ้ํายืนหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยอย่าลืมเด้อพี่น้องถ้าพี่ได้ผู้ใดอันเป็น FC สองาวบ่ไล่ก็อย่าลืมน้องน้องสาวเฮาเด้อพี่น้องน้องสาวอ้ํา พคนันก็เปิดเุกคนก็มีช่อง y o u u t ยูทูบคนทันเล่คนก็ยังมาทันใน่านพี่น้องเอ้ยกอย่าลืมฝากก็ได้ก็แชร์ก็ติดตามก็ซับะไค่ตให้น้องอํานำเหน่เด้อพี่น้องใส่สามใส่อีกใส่สามเหมือนีนห้องคือกระซีได้นอนห้องหมอพี่น้องเอ้ยกับน้องอํานนนอนเป็นหมู่ บูหูสีนอนรับเลยบอกพี่น้องเอ้ยไปใส่มาใส่อย่าลืมอันข้ามหมากพี่น้องเอ้ยโอ้ยมีมิดิหนะพี่หนูใช่สิเพราะว่ากระตาขั้นหมากกับบะหมี่ใส่ทงยาง ถือม네ือเชเดอรนางเพื่อนหาก็กินมักแตงชุกแน่เมตตาเน่เพื่อนเอามาฝากกับเขาบอกขอบใจบอกเมตตากับน้องมิดน้องพี่น้องเพื่อนเอามาฝากเลยเพื่อน ยา,ยากบบ่าใส่จ้าว่าสิเซาเซาเขียวหมากับบานนี่ป้าพี่น้องผู้เออหนังเอาแน่นะเนี่ยหนังเอาแน่นี่ยังใครเน่พี่น้องน้องอ้ำเฮานี่ื้อว่าเป็นคนชีดีทุดที่น้อคนดีคนขย,ยันพี่น้อง เขาอาเอาการไปเรื่อยๆพี่น้องโมหาชินอนรับหรือว่าโมลังนอนไกลถิ่นไกลบ้านไกลเมืองมาไล่กับเขาให้ทถวแม่หายวๆยว้เศร้าวัวัสงสารพี่น้องเฮาพูเป็นหลงมือสาวหนีบ้ามือสาวนี้เห็นพอจนจนน้ำตาน้ำตาไหลพี่น้ เราเคยเห็นจากเถือ่อโจมลงมาแต่เฮือนผู้เขียวหมากได้แล้วเขียวเก่งคูนได้แล้วเดอ้อพี่น้องเอ้เอฟซีขอบอกขอบใจหลายๆสามสี่ปีปอเป็นกันวะ ก็หลอดไฟเต็มมันจะขาดเนาะก็อย่ามันพอดีมืดเออนกตอยาม้งามาก็เมื่อจักยากยืนกบคนาได้พี่น้องเอ้ยกเตียงตัวนกว่างเตียงตัวนกว่าง แต่เป็นที่นอนของเฮานอนบรับดอกมันคนคนในข,ข้างๆใหม่ก็ซื้อมาไปไปตลาดเมื่อกี้นะก็ไปซื้อมา,มาสมซื้อสมมาให้เพื่อนสามากินข้าวบวกกัน กินไปแล้วเพิ่นกินข้าวเพิ่นกินแต่ข้าวเปล่าไป้สิได้ไปซื้อกต้มกระต้มกระต้มอันนี้ก็ได้ถ้าเป็นก็เฮ็ดม็ป็นกินข้าวก็บ่ได้บ่ได้กินข้าวแต่ซ้ผน้อกัดตึงแห้งกันแบบว่าแบบว่าเฮาเฮาอันมนแห้งน่ะมันสิวินร่ยเนาะประมาณนั้น พักผ่อนบ่เพียงพอ่อเลยในเวลาเราไปเห็นเบียกหนักในเพลินเพลินบ่อยากพักผ่อนฮะนะบ่อยากนอนฮะนะหงาวังหวังช่องสมื่นี่นะเลยที่ว่าอันห่อนท่านห่อนในเพลินขึ้นมาโลงา่งโลดนนะฮะนะร่างกายบ็งแห้ง

ยังมาแลงอยูาา่ยันถึงขั้นาึงบอกหน้าตาีนซื่อก็มาเศร้านี่ตั้งเยอะตั้งลายมาเศร้านี่นับเกือ,ส, <c oughs> กอสิบรน <c oughs> เต่งว่าน้องแม่น <c oughs> ม้องอ้ํ <c oughs> ดูว่าใครนี่ใครไล่เต๋อใครขึ้นเน่หากตอนนี้ยังงัวไปหันไปหนีแบบหย่างไปหันไปหนีก็ยังบาได้ยังวินยังวินยังเวียนไปหนีก็ยุ่งคือกันในนั่ง ไปเบิกยามาโทรบอกกันพอมีให้คลายเขาได้เขาได้แล้วพอมีเงินจ่ายค่ะหมอตากับบาไปหน่อยเย็แล้วกันน้ำตายอยากไหล น้ำตากระชิ่ไหลนินแลนนะกาชาวบเรีเคยเห็นเนห็นนากาน้ำตาอยากไหลถำาเป็นอยู่วเดียวในคลิปเนี่ยน้ำน้ำตาออกด้วยยนันยันเม่ขอยยันเม่หาน้ำ มันยังเนาะไข่แต่บ่หนอหนอจนว่าสิเป็นลมนี่น้องอั้มนี่ข่อยไข่แต่บ่หนอน้องอั้มนี่ถือว่าน้องอ้นี่ลงๆเดมๆน่ะด้ โอเคพี่น้องก็ขอบคุณอบใจผู้ที่เข้ามารับชมคลิปซาบุธลายเตยเติอตอนจ,จนจบเนาะขอขอบคุณขอบใจถูกกำลังใจเอฟซีถูกทางที่ส่งกำลังใจมาให้แถาแม่ที่เป็นห่วงแถาแม่์ที่เป็นห่วงแถาแม่ก็ขอขอบคุณอบใจเอฟซีเด้อปัดลุงเนี่ปะนนอา พระนาทุกคนคิดหนาพอกันใหม่สิ่พาแม่ไปเข้า่องน้าก็ทุกหน้อยยู่ดีแมืองทุกคนสบายดีสบายดี